จิ้มหมูนะลูกกินป่ะ
หิว
สบายดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกท่านกินข้าวนำกันเด้อ อ๋อคืองามแท้ผมนี่
อุ้ยเรียนนี่ค่ะ
กินได้ไหมกินปลาป่ะ พ่อปลาลุงกินน้ำนี่ กินปลาเด้อ แซ่บบ่ กินมือค่ะ แกงเสียบได้จนคืนจนตีแม่วะ อย่าเฮ็ดนะนั่นก็หมูนี่นะ เตรียมพริก ส่งผัก ปิ้งหมู ปิ้งปลาว่ากินมังดูลูกสิหมูแซ่บจ้ะกินมังดู
กินปลา
ฮะ ห้อง ห้องเขาไอ้คุมไปพาน
อาป้า อากินข้าวลูก
คุมเด้ ไอ้คุมเด้ คุมกินเขาค่ะ
อืม
เออ มันกล้างเด้อ อืม ผ่านขึ้นมากินปลาแท้ มันแซ่บบ่ลูก นะ มันแซ่บบ่ มันแซ่บบ่ขึ้นมากินปลาแท้
แม่กินปลา
โอ้สิ
แม่กันลูก
เออเบิ่งกลางเด้อเบิ่งกลางเด้อ
หมูกรอบแม่
ป้าทาสีตายบ่นี่นะ ป้าพอจึงงามได้นี่นะเบิ่งอ้าวตคืองามแท้ ยังกินข้าวเก่าอยู่พี่น้องเนาะ <laughs> มาเด้อเนาะถ้าอยากกินข้าวใหม่ มาโลดป้าจ่อยซีให้กิน ซีหนึ่งสู่กินพี่น้องเนาะ ปั้นแล้วแต่ว่ายังไม่ยังมันนั่นเพราะว่าสี ข้าวเก่ามื้อน่ะกระสอบหนึ่งยังไม่กินมื้อนี้ ทำมากินตัวนี้เบิดก่อน สั่งสิเป็นมอดแล้ว ข้าวเก่าแต่กะอ่อน ขาวคือกัน แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่กินปลา หักถุงกับบ่เบิด กินหมูบ่
อืม
บ่เอาตัวมันดำ
ไอแช่ไม่กินอยู่ดีกินได้แช่มาก
กิน อืมกินข้าวแล้วป้าลุงเอาป้าลุงอย่าเกาแม่มือจำหันจะเหมียมันแสบนะฮะ อ่า คันบอล
อันนี้ อันนี้
ฮะ
อันนี้
เออ ปิ้งหมู
ไม่ปิ้งหมู
ปิ้งปลา
ปิ้งปลา
สมผัก
ถูกปะ
แจว
เจียว
หน่อไม้ต้ม
ไม่ดุ้ม
มาเด้อป้าลุง
มันบาลงมาเด้อ
กินข้าวน้ำบาดเด้อ
กินข้าวบ้านเด้อ
กินข้าวเช้า
โอ้ย
เมื่อก้านไหนลูกเอาเองนะ มักแต่แท้พี่น้องเนาะ ไปพาให้กินอย่างนี้ พาตำอย่างนี้
ถ้าจำพิ
พาตำหุ่งเนี่ย กินแม่สิหมูนะ กินมังยงนะ
อืม แต่บริ
แซ่บไปดีบ่ ป้ามึงซิมให้แม่แน่
ปั๊บบั
เออแม่เห็ดเห็ดเห็ดแซ่บเยี่ยม อืมป้านก่อนแม่แม่แม่ป้อนลูกอิ่มก่อนแม่สิกิน
โอ้ ย มันเย็นก่อน ให้ยิน อืมแค่มันก็
อืมว่าคิดเองนี่ แม่เห็ดคลิปกัน เออเบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งขอเบิ่งไงแม่ขอเบิ่งไงมีก้างเนี่ย
โอ้ ย
โอ้ยแม่ยันว่ามันมีก้างเนาะ นี่เอา อืม กินลูก กินข้าวอยู่ค่ะคือว่าบ่บ่บ่โตบ่นั่น เป็นน้ำเพิ่นมันยืดห่างบ่สูงขึ้นเยอะ บายคักหลายหมูก็ได้ กูกินกันอยู่สบายคักหลาย
อาว่ากินกับมือแล้ว
บ่แม่นสมหมูปิ้งสิ้นหมูลูก บ่แม่นสมหมูปิ้งปิ้งสิ้น โอ้กลางมันกลาง ห้องพ่อบุญไปกินน้ำเนี่ย บุญเอ้ยกินข้าวเช้าน้ำบาดเด้อ ป้อนแม่บ่
กินกันเลย
บ่กล้างแล้ว เพิ่นบอกแม่
มาเย็นก่อน
อืม บ่ได้มีกล้างบ่
มา
อย่าเกาอย่าเกาเบิ่งแม่เกาให้ ผมทางงอนเพิ่น มาแม่สิกิน มาแม่สิกินซี้นหมู อืมต่อให้แม่พร้อมบ่ ขอบใจเด้อ
ปั๊บมากิน
อืมแซ่บแบบ
ไอ้เป็นแบบจ้า
อืม อ่ะ แม่จำพริกกันเลยเด้อ อืม แซ่บ อืม
มั้ง กินบึ้ง
อืมคือแซ่บเลยค่ะ อืม แล้วมันอยากเอาตัวไม้ลูกเอาตัวไม้เอาตัวมันไม่อยากนี่นี่เอาตัว เอาตัวไม้ตัวมันเป็นตอนตอนนะแม่หั่นเนี่ย
ไม่ได้ดูว่า
ถึงป้อนแม่นะ <laughs> แม่ก็ป้อนลูกลูกก็ป้อนแม่ โอ้ยลูกลูกเอาตอนใหม่ดิลูกนี่นี่นี่ กินไหม อืม กินมังดูแซ่บได้ไหม แซ่บกว่าปลาเยอะ นะ
เอา เอาเลยเอาเลย
เอา
เอา
ขอบใจเลย กินเมื่อก่อน
แค่บอกอาจะช่วยแค่ นอน เรื่องเขานอนเข้าปากได้
เอาว่าชิมหมูแม่ป้อนชิมหมูมามา มาบังหาหาเห็นบ่อย่าป้อนอย่างอื่นนะขี้คาย อืมตอนใหญ่แท้แม่กินไม่ได้เลย อะ กินนะ กินมาบ่ ฮะ กินมาบ่ อืม
อืม
แซ่บ
แซ่บ
อืม
อืม อืมไอ้มันปิ้งหมู
เนื้อกินหมู กินหมูก็แซ่บจ้ะ อืม บ่สมผัก อืม หนักไปดิ จำบ่ผิด
อืม
แซ่บแซ่บ
อืม
อืม อืม กินพริกลายใกล้หล่อเลยลูกดูว่า อืม
อืมจะไปไหน
นี่บ่นี่บ่ ตื่นละ ตื่นมาบ่ กินหมูบ่ เออ
อ้า
บ่ายพักแล้ว
บ้าไปเป็นมันไม่ที่ไหนนี่
บอกมันแจ้งแจ้งอยู่ไปลุงมาเข้าใจจะบอกยังไง
อู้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 
อืม ก็ข่าวประวัติกินรอบไป ไม่เคยขาด มีตลอดเป็นที่หนึ่งอันนี้เป็นที่หนึ่งตลอด เอาให้แม่กินน้ำไม่เลิกน้ำนี่
ไปที่นั่น
อืม มาเถิด ไม่ให้แม่แข้งเข่าเห็นไหมไว้ เอามายัง มาไว้ลูกมาไว้ สบายดี
บายบายบาย
สบายดีกินข้าวเด้อ เป็นแม่ป่ะ
เห็นไหม
ไม่กินหรอก แม่แม่กินนะอาน้ำนะ เอาไว้ ตกใจเว้ย อย่าเฮ็ดโทรศัพท์แม่ลูก
เธอไม่รู้นี่
อิ่มมาบ่ อ่ะอิ่มไหม อ๋ออย่าเฮ็ดโทรศัพท์แม่ เร่งออกแล้วค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบเอ็ด
สิบเจ็ด
สิบสอง
พัดไปเจ็ด แม่บายดี แม่บายดี
อืมแม่มันจะมาเด็ก บายดี
เด็ก ออก สาม เจ็ด ออก เจ็ด แปด เก้า เก้า
ไปลูกหัวหัวค่ะ
คู่
แม่เด็กออกก็บอกฟองแม่
แม่บายดี แม่บายดี
บายเอ้ย
อู้ตัวใจเบิดเลย แม่บอกเจ๊ใจเบิดมีก็ไม่บายดีที่ บายดีเอง เอ
อยากให้กล้องมาแล้ว
ก็จะเลือกออกไปเรียนดีกล่องแน่ดีเลือกออก ฮะ
เฮ็ดได้เฮ็ดเด้อเช้าแม่บอกคุณเด้อจะเฮ็ดปิดเด้อ เอางั้นปล่อยลงมากินข้าวแม่จ่อย เอาไปลงไหม ไปลงมากินข้าวแม่จ่อยเด้อ
ป้าไม่ดีดีใช่ไหมที่
เป็นมือกล้องของแม่บอก บอก ให้ลูกแม่ออกของแม่
เด็ก เด็ก ออก สาม สี่ ห้า
เด็กอย่างเด็กออกสามสี่ห้า
อ่าเด็กอย่างพุจี้นะนั่นนี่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  เออ
บอกเลขไปลูกนะเลขออกยังเลย
เด็ก
ยังเห็นโทรศัพท์แม่บ่ลูกเอ้ยเลขออกแล้วเบิ่ง เจ้าอย่าไปยุ่งมาอยู่ให้นี่มาอยู่ให้นี่ ก็เราแค่แท้ เออเพชรเพชร สมบัติว่าว่ากินพริกลายตายหล่อแล้วนี่เพชรอี อืมขอโทษขออภัยอ่ะ อืมอะไรไม่มาเช็ดปากแม่แบบนี้ เจ้าเนี่ยใช้บนนอนด้วยเด้อ
ว่าอย่างเหี่ยวเด้อ
แซ่บผลผักกาดอ่อน
คันว่าอยากเหี่ยวแล้ววาดบอกแม่จ่อยเด้อ เห็นบ่ แม่เจ็บเหี่ยวสิเลย เออ คันบ่บอกแม่จ่อยแม่จ่อยฮ้ายได แม่จ่อยฮ้ายไดคันบ่บอก เจ้าเหี่ยวซื่อๆแม่จ่อยฮ้ายได ว่าอิ่มไปสิสอน หึ โอ้โห จะให้บ่ยัง ผมมาวาดคักแท้นี่
ฮะ
แม่บาดี บาเด็ก โอ้ ตาม
แซ่บ เผ็ดเอง แต่ว่ามันไม่สมแน่ พอดีกิน อ่อนอ่อน จ้ะ นางเอกของมือแต่ละมือตรงนี้อันนี้ มาเผา หนูว่า ไปปิดกล้องนะแม่นะ เดี๋ยวแม่ชูจ้าก่อนเด้อแม่ชูจ้าก่อนอย่าเพิ่งปิด แป๊บนึงแม่ชูจ้าก่อนโอเคเนาะป้าลุงป้าจ่อยก่อนจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยเด้
เห็นแม่บอก แม่
อที่กดขามโฆษณา
แม่จอยเห็นบอกแม่จอยละ
คลิปนี้ก็
เห็นแม่จอยบอกเห็นแม่จอยบอก
ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี ป้าก็สบายดีแน่
บาดี
ไปดีป้าลุงสวัสดีค่ะ
บาดีบาตุงบีดีค่ะ
ปิดบัตร